สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan อ้าฟังเสียงนกเขาอันขันนะคะ จุกูกุก ขัน ขันแต่หึงว่าเด้อค่ะนี่ อันนั่งนำสวนเด้อค่ะเด้อมันอากาศดีหลาย นั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ อ่ะไปแล้วค่ะนกก็ได้ อากาศสดชื่นค่ะแดดออกเบาๆอัน อุ่นๆว่างั้นเหรอปะ ลมพัดเย็นๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนกบินอันเหินฟ้านี่เต็มนึงค่ะนี่ สายการบินก็บินตัดเนาะค่ะเนาะเป็นเส้นทางการนั่นเดินทางว่างั้นเถอะปะ ก็อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะคำเหลียวขึ้นไปใบธง คำเหลียวเบิ่งอันทางถึงฟ้านี่แม่นบ่ ก็งามอีกแบบเด้อค่ะ นั่งแฮ้งอยู่นำสวนจะน้อยนะเอ้ยนะไปอันเอ็ดอาหารเที่ยงค่ะกินแล้วทาน้ำมันอันพันเดือด ประมาณยี่สิบนาทีนั่นล่ะ โอ้ได้กินแล้วจะน้อยนะไปอันทอด ทอดอันนั้นแล้วก็กินกับขนมปังเนาะค่ะเนาะพันเอิ้นโกเก็ต ทอดโกเก็ตค่ะ มันสิมีพันสิเซอร์พวกเนื้อพวกเตอเข้าไปแล้วก็ เอามาชุบ ไข่เนาะค่ะเนาะชุบไข่แล้วก็เอาไปอันโรกับอันพวก คืออันบ้านเฮาพันเอิ้นเตอบ้านเฮา เอาไปอันให้มันเป็นให้มันแข็งๆแล้วก็ไปทอดสิค่ะเอ็ดหลายเทื่อสิเนี่ย แฟนเอ้ยพันซ่อมหันซ่อมนี้พัน ก็ดีคือกันค่ะได้เอ็ดหันเอ็ดนี้ นั่งกินกาแฟกันแล้วพันแล้วไปอันเอ็ดของพันเอ้ยก็นั่งอยู่นี่เอ้ยก็นั่งแฮ้งโตเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ทำงานแล้วเด้ค่ะเห็นนั่งอยู่สินี่ก็บ่แม่นว่าเอ้ยบ่ทำงาน เอ้ยก็เอ็ดเตอตุ๊กตากะ ตื่นเช้ามาเนาะค่ะเนาะเอ็ดกับข้าวเช้ากินเนาะบ่ ก็กินกาแฟ จากหันมาก็มาดูดฝุ่นเหือนค่ะ ห้องนั่งยินห้องนอนข้างเทิงเนาะค่ะเนาะห้องน้ำดูดหมดเลย แต่ว่าของนี่ที่ว่าขนมานะต้องเบิ่งนี่ยังยังยังเอาสุมกันไว้อยู่นำอันอยู่ห้องออฟฟิศแฟนเอ้ยแต่ว่าเอ้ยต้องไปเลือกออก แต่ส่วนมากก็สิเป็นเอาอันขนไปลงอันมองพันบริจาคสิค่ะ มันเป็นรองเท้าเก่า ใส่กล่องไว้มันหลายปีแล้วค่ะ เอาขึ้นไปไว้แล้วบ่บ่แม่นเป็นสี่ห้าปีแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นรองเท้าใหม่เอ้ยมันขี้ดายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ยบ่ได้ใช้เอ้ยก็เอาเสื้อถุงอันถุงดำเนี่ยค่ะ ถุงอัน ถุงขยะเนาะค่ะเนาะก็เอาไปเซินหยอดอยู่นำตู้มันเป็นตู้ใหญ่สิเอาสิขนไปเยอะอยู่หรอกค่ะ เพราะว่ามัน เยอะอยู่เอ้ยว่ามันหลายถุงอยู่นะเก็บไว้มันบ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะเว้ากันตรงๆ คนเฮาพันปีใหม่มื้อใหม่วันใหม่ก็ซื้อใหม่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอันเก่าพันบ่บ่ใช้สาสิค่ะ ก็เลยทีแรกว่าน่ะอันแฟนเอ้ยว่าหันคือบ่ทิ่มแบบว่าเอ้ยเรามาเบิ่งโอ้มันยังบางทีอันของมันยังบ่ได้ใช้ติดกายอยู่ก็มีเด้อค่ะบ่แม่นเว้า ซื้อเกินเนาะค่ะเนาะซื้อเกินลางเที่ยเขาเพิ่นลดราคาเฮาเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากได้เนาะค่ะเนาะซื้อมาเพิ่นบ่ได้ใช้สาสิเออก็น่ะโละโละออกไปค่ะ เพราะว่ามันมาเก็บไว้มันก็บ่มีความหมายเถอะเก็บซื่อๆค่ะ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ใช้ เดี๋ยวนี้ต้องคิดก่อนว่าท่านน่ะเก็บของนี่น่ะได้ใช้บ่เนาะค่ะเนาะแล้วของแต่ละอย่างที่เก็บเข้าไปทางขึ้นทางเทิงเฮือนหรือไปลงห้องใต้ดินนี่ลืมเสียเถิดค่ะ ถ้าลงไปแล้วหรือว่าขึ้นไปแล้วก็บ่ได้ลงมาบ่ได้ขึ้นมาอีก เพราะเราก็ลืมเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็ขี้คร้านขี้คร้านไปเอาอันขนขึ้นขนลงว่างั้นเถอะไป ก็เลยมาใช้แต่เพราะปัจจุบันที่ตัวเองใช้อยู่เนาะค่ะเนาะมันสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะคนเราสำหรับเอยเด้อค่ะเด้อแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะคำพูดหรือบ่เป็นก็แสดงว่าขยัน แต่เอยตุ๊กตานี่เป็นค่ะ ถ้าเก็บแล้วบ่ได้ใช้เพราะฉะนั้นบ่ต้องเก็บเนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งแม่เว้าไปอ้าน้ำมันอันได้กินเนาะน้ำมันเนาะเป็นเอิ้นเอาไปทอดอันโกเก็ตก่อนเด้อค่ะเด้อก็มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะจักหน่อยก็คือเพื่อนๆมีความสุข กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ